นี่ฮะโดนครับ หมายที่สอง นี่ฮะเต็มเต็มครับ เช็คเปอร์ดีกว่า นี่ฮะกับปลาช่อนหมายคลองธรรมชาตินะครับนี่ ไซส์กำลังเลยครับสวยเลยครับ นี่ฮะกัดสีแดง ลงคอไปเลยครับกัดปุ๊บลงคันลงสวนได้เลย นี่ครับวิธีการใช้งานไม่ยากครับใช้ได้ทุกสภาพหมายนะฮะคือเราตีไปครับ พอเหยื่อตกน้ำปุ๊บตั้งคันให้สูงนิดนึงกอมันจะช้าครับ action ก็จะออกเว้าน้ำนี้ครับใบหลิวจะตีน้ำ เรียกปลาได้ดีมากครับนี่กัดแบบไม่ระแวงเลย นี่ฮะ วันนี้คันที่ใช้ก็จะเป็นคัน เอส เอส นะครับ River Bass นะครับ weight สิบ ยี่สิบ น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับสามารถตีเหยื่อได้ทั้งวันเลย <sighs> ตัวนี้ตัวที่ห้าแล้วครับ นี่ยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับวิลึกกือ เก็บทุกรายละเอียดจริงๆครับ สุดยอดมากครับ